ที่ว่าสิ้นบุญแก๊งต้มตุ๋นกัมพูชา สหรัฐอังกฤษยึดบิตคอยน์ล็อตใหญ่ 5 แสนล้านบาทนี้ ตามที่ปรากฏในภาพนี้ เป็นข่าวใหญ่โตอยู่ตอนนี้ จะว่าไปแล้วเรื่องแก๊งต้มตุ๋นของกัมพูชานี้มันก็เกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์หรือว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เกิดขึ้นเมื่อหลายเดือนก่อน ที่อดีตนายกทักษิณชินวัตรและอดีตนายกแพทองธารชินวัตรออกมาพูดเรื่องนี้ตามภาพที่แนบมาให้ดูนี้ครับ ตอนนั้นคนไทยหรือว่ามวลชนหรือว่าผู้ที่มีส่วนได้เสียกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาก็ออกมาคัดค้านกันใหญ่จนกระทั่งถึงทางตันที่นายกรัฐมนตรีแพทองธารหลุดออกไปจากตำแหน่ง เรื่องนี้ก็คงจะเป็นข่าวใหญ่โตอีกต่อไปครับ เพราะว่ามันเดือดร้อนหรือว่ามันเกิดผลกระทบมาจากที่สหรัฐและอังกฤษยึดบิตคอยน์ซึ่งมันก็จะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์มีรายละเอียดอยู่เรื่องนี้นะครับ ถ้าท่านไหนสนใจติดตามดูก็แล้วกันนะครับ